ฮัลโหลว่า
ว่า
ผมมีเรื่องอะไรจะคุย
เปล่า เหงาเล่นเกมด้วยเฉยแต่ก็
แล้วว่ามีอะไรไหนว่าพี่ผมมีเรื่องปรึกษาไม่ใช่เหรอทักมาในเฟซอ่ะ
มันก็มีอ่ะแต่กูก็ไม่อยากปรึกษามึงเท่าไหร่เหี้ย
เอา ไอ้เหี้ยพูดมาพูดมาพูดมาได้คุยได้
ไม่เว้ยสมมติว่า มึงมีแฟนอ่ะแล้วมึงแบบ มึงเผลอทำแฟนมึงท้องอ่ะ
ฮะ
แล้วเราอยู่ในวัยเนี่ยเราแม่งจะแบบทำยังไงดีอ่ะ
อ่า
ไม่รู้จะทำยังไงดีอันนี้กูแค่แบบปรึกษาเฉยนะไม่ใช่ว่ากูทำจริงๆนะ
อ๋อแต่ <laughs> ไม่ได้ทำใช่ไหมคือปรึกษาเฉย
ก็ไม่รู้ว่ามันท้องหรือเปล่า
อ๋อ เอ้า ตกลงยังไงเนี่ยตกลงมึงทำคนท้องเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามันท้องหรือเปล่าแต่น่าจะท้องแหละเว้ยเพราะไปตรวจเอาซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจมันก็แบบมันก็ขึ้นว่าท้องอ่ะ
เอา
กูก็แบบตกใจใช่ใช่กูก็
ใช่เหรอ เอาดีๆ ตอแหลปะเนี่ย แกล้งกูปะเนี่ย
ไม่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 จริงจังเลย
ใช่เหรอ
กูก็เลยแบบ มึงเข้าใจป่ะว่าเราอยู่ในวัยเนี่ยแล้วเราแบบเรายังไม่พร้อมเลย
เออ อืม
กูก็เลยตกใจเฮียแบบแม่งท้องจริงเหรอวะ แต่ยังไม่ได้ไปหาหมอนะแค่ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องทำยังไงวะไอ้เฮียแบบมันยังไม่พร้อมอ่ะ
ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าท้องหรือเปล่าก็คือแต่ก็มีสิทธิ์หรือว่าตกลง
ใช่ใช่มันเอาซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจอ่ะมันขึ้นว่าท้องเลยเว้ย
แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาหมอให้หมอตรวจใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปหาหมอให้หมอตรวจคือยังไม่กล้าไปเว้ย
ต้องลองไปให้หมอตรวจดูก่อนอะแต่ถ้าเกิด ไม่รู้อะ ถ้า ถ้าเป็นกูทำคนท้องก็ต้องคุยกับผู้หญิงก่อนว่าเขาอะโอเคหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดผู้หญิงเขาโอเคอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวว่าเราทำคนผู้หญิงแบบลูกเขาท้องทั้งคนน่ะเราก็ต้องไปคุยกับพ่อแม่เขาอะถึงมันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันอาจจะไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ยังไงมันก็ต้องรับผิดชอบอะมันเป็นหน้าที่มึงทำไปแล้วอะ
กูก็ กูเข้าใจเว้ยแต่ กูกับทางบ้านเขากูก็คุยกันได้ปกตินะเว้ยแต่แบบไอ้เรื่องท้องกูว่ามันเรื่องใหญ่ไปว่ะ
ใหญ่
คือแบบ กูก็ยังเรียนอยู่อ่ะกูก็ยังไม่พร้อมที่จะมีเข้าใจปะ
แล้วตอนทำมึงไม่ป้องกันนี่ไง
กูป้องกันเว้ยกูป้องกันเว้ย
ป้องกันแล้วมันหลุดท้องได้ไง
กูไม่รู้แต่แบบ โอ้กูไม่รู้จะทำไงวะมันยังแบบ
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ก็ มึงต้องหามึง ต้องพยายามไม่เครียดก่อนเว้ยแล้วก็ไป คุยกับผู้หญิงก่อนว่าจะเอายังไงต่อ เออ
เว้ยกูปรึกษามาหมดแล้วเว้ยมันก็บอกแบบ เดี๋ยวเนี่ยวันพรุ่งเนี้ยไม่วันพรุ่งเนี้ยไอ้วันมะรืนอ่ะก็จะไปหาหมอตรวจให้ดูอีกให้มันแน่ใจอีกดีๆก่อนแต่ว่าคืนเนี้ยจะไปคุยกับฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ฟังแบบฝ่ายหญิงก่อนอ่ะ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะคือแบบต้องไปคุยกับเขาก่อน
ก็ดีก็ไปคุย ก็เข้าใจแหละมัน
ใช่ กูไม่ปล่อยเลยเว้ยแต่แบบ กูแบบ มันยังไม่พร้อมอ่ะเข้าใจอารมณ์ใช่ไหม
ไออารมณ์ไม่พร้อมก็เข้าใจเว้ยแต่ว่า คือก็ต้องป้องกันถึงแต่มันพลาดมาแล้วอ่ะก็ว่าอะไรไม่ได้หรอกเออก็นั่นแหละก็อย่าไปโทษตัวเองเลยมันพลาดไปแล้วถ้าไปโทษตัวเองเนี่ยมันก็จะมีแต่แบบ ทำให้เครียดเปล่าๆก็ คุยกับผู้หญิงให้รู้เรื่องกัน แล้วก็ไปคุยกับพ่อแม่เขาถ้าพ่อแม่เขาไม่ว่าอะไรก็ต้องคุยกับพ่อแม่ตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็คือยังไงก็ต้องรับผิดชอบอะคือมันไม่รับผิดชอบไม่ได้เรื่องเนี้ย
กูรับผิดชอบอยู่แล้วเว้ย
เรื่องใหญ่ไง อืม
กูรับผิดชอบอยู่แล้วเว้ยแต่แบบกูก็ยังไม่พร้อมอ่ะ
ก็เข้าใจแต่ว่ามึงทำมาแล้วอ่ะมึงก็ต้องรับผลไปให้ได้อ่ะ
ใช่กูรับผลเว้ยคือแบบถ้ามันท้องจริงๆอ่ะถ้าไปตรวจแล้วท้องจริงๆกูก็เลี้ยงไอ้เหี้ย
เออ
กูก็เลี้ยง
ก็ นั่นแหละ ก็ต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่ทำแล้วก็อย่าไปคิดมาก
อืม
เด็กไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะถ้าเกิดออกมา มีลูกอ่ะเด็กไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะเราก็จะไปโทษเด็กไม่ได้ ด้วย
กูไม่โทษหรอกเว้ยถ้ามันออกมาจริงๆกูก็เลี้ยงก็ลูกกูกูก็เลี้ยงปกติอยู่แล้วอะ
ก็ดีส่วนเรื่องเรียนก็
ก็แค่แบบ กูก็แค่แบบว่า ทำไมต้องเป็นกูแต่แบบก็กูยังไม่พร้อมอ่ะ
คือถ้าไม่พร้อมมันก็ไม่ควรไปมีอะไรกันตั้งแต่แรกนะเอาจริง
อาจจะเห็นกูเป็นคนแก่ตัวก็ได้เว้ยแต่แบบ กูยังไม่พร้อมจริงๆแต่ถามว่ากูจะเลี้ยงไหมกูเลี้ยงเว้ยกูเลี้ยงอยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวอีกเมื่อรืนก็น่าจะไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่งให้มันแน่ใจก่อน
เออไปหาเออใช่ใช่ยังไม่ได้ไปหาให้หมอตรวจนี่ไปให้หมอตรวจให้แน่ใจให้มันชัดก่อน
อืมจะไปให้หมอตรวจก่อน
ก็ถ้าท้องจริงๆก็ต้องรับผิดชอบถึงจะบอกว่าเราไม่พร้อมมันก็ไม่ได้เพราะว่าคือตอนทำมันก็ทำด้วยกันน่ะมันก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบบอกว่าใครคนนึงไม่พร้อมมันไม่ได้หรอก คือทำแล้วเราก็ต้องคิดถึงผลด้วยว่าถ้าวันหนึ่งมันพลาดขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบมันจะไม่พร้อมมันก็ไม่ได้หรอก
กูรับ กูรับผิดชอบอยู่แล้วเว้ยกูเพิ่งมารู้เรื่องเมื่อวานนี่นะเว้ยเมื่อวานนี่เลยอ่ะ
อืม
<coughs> เมื่อวานตอนแรกอ่ะเขาเหมือนเขาจะไม่กล้าบอกกูอ่ะ แต่ มันแบบ กูก็สังเกตมานานแล้วเว้ยมันก็แบบลุกลี้ลุกลนหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เลยบอก
เข้าใจอยู่
พอมันบอกก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจก็เออก็ มันก็ขึ้นว่าท้อง
ก็พรุ่งนี้ไปตรวจให้หมอตรวจให้มันเรียบร้อยเสร็จสรรพ
ก็นั่นแหละ
คุยกับเพราะถ้าเกิดท้องจริงๆคุยกับพ่อแม่เขาต้องรีบคุยยิ่งอ้าวเฮียไม่ใช่ impostor ยิ่งรีบคุยเมื่อไหร่ก็เราจะได้มีเวลาวางแผนอะไรเยอะเท่านั้นแต่ถ้าเธอปิดบังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้มันก็ ไม่ได้ความอะไรหรอก
กูไม่ปิดบังอยู่แล้วเว้ยคือแบบก็กูก็เปิดเผยตลอดอ่ะ กูก็พามานู่นมาบ้านคือแฟนกูกูก็บอกพ่อแม่กูตลอด
ก็ดี
ว่ากูมีนู่นมี
มันจะ
ฝ่ายชายเอ้ยแบบมันแบบญาติฝ่ายผู้หญิงเขาก็รู้กันหมดว่าคบกันอะไรกันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เรื่องท้องมันเกินตัวไปหน่อยกูไม่ได้ว่าอะไรมากเว้ยแค่แบบ ถ้ามันท้องจริงๆอ่ะก็ภาระทุกอย่างก็น่าจะมาตกที่แม่กูอะไรประมาณเนี้ยเพราะกูก็ยังแบบเรียนอยู่
ไม่
กูก็ยังเรียนอยู่ไงถ้าว่าท้องจริงๆมีลูกจริงๆมีเด็กจริงๆอ่ะ
ก็รู้แต่ว่า ภาระจะตกที่แม่มึงไม่ได้เว้ยมึงต้องทำงานหาเงินเว้ยคือตอนเนี้ยมึงต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานหาเงินไปด้วยมึงจะเรียนอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้มึงมีคนที่ต้องดูแล
ใช่ไงก็
แล้ว
ก็ใช่ไง แต่มันก็จะเหนื่อยกว่าเดิมมากๆกูก็เข้าใจเลย
เหนื่อยอยู่แล้วแหละทำมาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวว่าจะไปให้หมอตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้ามัน ท้องจริงๆก็จะแบบเดี๋ยวกูจะโทรหามึงอีกรอบนึง
นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่สมควรเครียดนะแต่ถ้าเครียดแล้วมันไม่ได้อะไรก็อย่าไปเครียดวางแผนดีกว่าว่าในอนาคตจะทำยังไงต่อถ้าเรามาเครียดอยู่ที่จุดนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เครียดนะเว้ยคือแบบ
วางแผนไว้เก็บเงิน
เครียดจริงๆนะเว้ย
ต้องเริ่มเก็บเงินต้องเริ่มวางแผนแล้วเพราะตอนนี้มึง ไม่ใช่แบบว่าคนเดียวแล้วอะ
กูเครียดจริงๆเลยนะเว้ยแบบ นั่นแหละ
อ่า เอาเครียดเขียนเครียด
มันเกิดอะไรมันทำแบบมัน ช่วยอะไรไม่ได้แล้วแบบจะปล่อยมันไป กูพยายามจะไม่ให้คิดว่าแบบ
โอเค
ให้มันปวดหัว แต่ว่ามันเรื่องใหญ่เกินตัวเกินไปอ่ะมันไม่คิดไม่ได้เว้ย
ก็ใช่ก็ควรคิดมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนแล้วตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของพ่อกับแม่ของฝ่ายมึงแล้วก็ฝ่ายพ่อแม่เขาด้วยแล้วก็มีเรื่องของเด็กที่มึงต้องดูแลในอนาคต
อืม
ก็ต้องถามอย่างนี้ด้วยว่ามึงรักเขาหรือเปล่าถ้ามึงรักเขามึงก็ต้องดูแลเขาให้ได้
กู กูรักเลยรักรักมากๆเลยเว้ยอยู่ด้วยกันมาแบบจะ3 ปีแล้วอะ ถ้าว่ามีตอนกูพร้อมทุกอย่างกูจะไม่ว่าอะไรเลยเว้ย
โอ้เชี่ยทำไมมือเป็นอย่างนี้
คือแบบวันนี้กูยังไม่พร้อมอะไรเลยไง
อืม
กูยังแบบ กูยังไม่มีบ้านยังไม่มีเงินยังกูคือกูยังเรียนอยู่อ่ะ อืมนั่นแหละก็มีแค่นี้แหละที่จะมาปรึกษาแหละมันก็แบบ ตอนแรกจะโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่แบบ ยังเคลียร์ไม่ลงตัว
ไปทบทวนดูสิ่งที่ต้องรับผิดชอบในอนาคตแล้วต้องทำอะไรมั่ง ก็ไปศึกษาข้อมูลไว้เยอะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไปตรวจให้หมอตรวจให้ชัวร์ชัวร์ก่อนเออ
ว่าจะไปเมื่อเรือนนะพรุ่งนี้ไม่ว่าง
เอา รีบตรวจนะเรื่องพวกนี้มันปล่อยปละละเลยไม่ได้
อืม อืม
อืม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 
ก็มีแค่นี้แหละโอเคพี่